มันต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะที่เราทำมีดไว้2เล่มนะครับ ทีนี้วันนี้ผมจะมาสอนทำฝักนะครับ ที่ผมรับปากไว้นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ อยากทำเป็นนะครับ มีมีดแล้วแต่ว่ายังไม่มีฝักนะครับ ลองเอาวิธีของผมไปใช้ดูนะครับ ก่อนอื่นท่านต้องมีไม้แผ่นแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นไม้พยุงนะครับ จะใช้กับเล่มนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นไม้พยุงเหมือนกันนะครับ ใช้กับเล่มนี้นะครับ แล้วก็ต้องมีกระดาษนะครับกรรไกรนะครับ คือมัน แผ่นนี้นะครับ มันผมตัดพลาดมันฝั่งนี้หนาและฝั่งนี้บางนะครับ เราจะต้องเจาะฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งนี้มันจะง่ายหน่อยนะครับ ถ้าใครจะเจาะฝั่งนี้เราจะเจาะฝั่งเดียวแล้วประกบเลยจะง่ายนะครับ แต่แผ่นนี้มันจะแผ่นเท่ากันเลยนะครับ แผ่นเท่ากันมันจะต้องเจาะ สองฝั่งเข้าหากันแล้วมาประกบนะครับ วิธีก็คือถ้าเราจะไม่ให้เจาะพลาดนะครับ วิธีก็คือเราจะเอากระดาษมาก่อนนะมาวาด แบบนี้นะครับ วาดแล้วก็ให้มัน พอดีกับมีดเรานะ เวลาเราเสียบเข้าไปนะครับนี่ครับ ตรงส่วนเว้านี่เราต้องให้มันออกมานะครับ กระดาษ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะตัดกระดาษนะครับ เราจะ อุปกรณ์หลักๆก็จะมีเครื่องเจียร์ลูกหนูนะเพื่อนๆ สว่านนะครับ แล้วก็ของผมก็จะมีเป็นเราเตอร์นะ ผมจะใช้เราเตอร์เจาะ หากใครไม่มีเราเตอร์ก็ท่านก็จะต้องไปใช้สิ่วนะครับ จะช้าหน่อย ใช้สิ่วหรือเอาเครื่องเจียร์ลูกหนูค่อยๆเจียออกก็ได้นะครับ พอดีกับไม้เราไหมนะ เราจะเอาเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ เข้าไปนิดเพื่อว่าเราจะทำบากตรงนี้นะครับ ให้ มันล็อกไว้นะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆ พอได้แบบนี้แล้วนะ พอได้ตำแหน่งแล้วนะ เราก็จะใช้ปากกาเมจิกวาดฝั่งนี้ไว้นะ สำหรับไม้ทำฝักมีดนะครับ ยังพอมีแบ่งนะครับ <coughs> แต่ถ้าทำฝักไม้พยุงเนี่ยผมไม่อยากจะเอามาผ่าแล้วนะ เพราะว่าผมมีเป็นแผ่นใหญ่ผมไม่อยากชำแหละครับ เสียดายของนะครับ มีเพื่อนๆขอแบ่งไปหลายคนแล้วนะ ก็จะมีเป็นชิงชันนะครับ ด้ามพยุงก็พอมีอยู่ครับ ด้ามชิงชันก็สวยนะครับ ฝักถ้าใครอยากได้ก็จะเป็นไม้ชิงชันนะครับ ด้ามจะเลือกเอาเป็นพยุงหรือชิงชันก็ได้นะ พอได้แบบนี้นะครับ วางไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปหากาวมา ลืมเอากาวมา ได้กาวมาแล้วครับ พอเราได้ตำแหน่งแล้วเราก็เอากาวมาติดฝั่งนี้ไว้นะครับ ใครจะใช้เป็นกาวสองหน้าก็ได้นะ ผมใช้กาวลาเท็กซ์ครับ มีที่มีอยู่นะ ติดเพื่อว่าเราจะเอาไม้อีกแผ่นมาแปะนะ ถ้าเรา เซาะร่องฝั่งนี้แล้วเรามาประกบแล้วมันวาดฝั่งนี้ไม่ได้แล้วมันจะพลาดครับ ก็พยายามให้มันอยู่ตรงจุดเดิมที่เรามาร์กไว้นะครับ เรามาแปะฝั่งนี้ไว้นะครับ เราต้องวัดไม้ให้ตัดให้เสมอกันก่อนนะครับ พอแปะแบบนี้เสร็จนะครับ กระดาษจะมาอยู่ฝั่งนี้แล้ว อยู่ฝั่งนี้เราก็จะ มาวาดฝั่งนี้นะครับ ทีนี้เราจะเจาะ ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยนะเพื่อว่าจะประกบกันนี้นะ ประกบกันแล้วมันจะพอดีนะครับ เราจะเอามีดใส่เข้าไปมันจะพอดีข้างในนะ เดี๋ยวจะเอาเราเตอร์มาเจาะ เราจะเจาะฝั่งนี้ก่อนนะฝั่งนี้เราจะยังไม่เจาะนะ เราจะใช้สว่านนะ ถ้าเราเจาะ เราประกบกันแล้วเรามาเจาะที่หลัง มันจะทำให้เราเจาะพลาดนะมันจะโดน ไปโดนตรง คมมีดหรือว่าอะไรมันจะเข้ามาในนี้นะเราจะเจาะตรง ขอบไม้ พอเจาะเสร็จแล้วแบบนี้นะก็ ยังประกบไม่ได้นะ มันจะต้องตัด มันจะต้องเอามีดมาตัดก่อนนะพอเราประกบเสร็จ เราก็จะเจาะฝั่งนี้เข้าหานะครับ มันก็จะพอดีครับ แต่ตอนนี้เราจะต้องตัด ถ้าใครมีเลื่อยวงเดือนก็เอาเลื่อยวงเดือนนะครับเลื่อยเล็กเลื่อยอะไรก็ได้นะครับ ตัดให้มันตามรอยของเราแล้วแต่ชอบเลยนะครับ ผมถ้าผมอาจจะใช้ แผ่นเจียลูกหนูติดใบตัดอะไรตัดก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะใช้เครื่องเจียลูกหนูตัดเอานะง่ายดี ก่อนตัดเราต้องรู้นะว่าเราจะตัดแบบรูปแบบไหนนะครับ ผมก็ ตัดเลยนะครับ บางครั้งท่านยังไม่รู้ท่านก็เอาปากกาวาดก่อนก็ได้ครับ สำหรับขั้นตอนนี้นะถ้าเราอยากจะติดกาวเราก็ติดได้นะครับ เพราะว่าเรา ฝักของเรามัน ประกบพอดีแล้วนะครับ เราติดกาวเสร็จแล้วเราก็ค่อยเจาะซ้ำหรือว่าจะใส่สลักไงก็เจาะฝั่งนี้นะครับเราที่มีรูไว้แล้วเนาะเจาะเข้าไปทะลุฝั่งนู้นแล้วก็ ใส่สลัก ยึดอีกทีนะครับ แล้วก็ติดกาว กาวร้อนนี่นะครับ มันจะแข็งแรงนะครับ โอเคครับ มีดใส่เสร็จ เราก็ใช้กาวร้อนนะครับ หยอดเข้าไปนะ ตรงรอยต่อนะ หยอดสัก 2-3 จุดให้มันอยู่ก่อนนะครับ แล้วก็ ถอดเข้าถอดออกดูถ้ามันพอดีแล้ว จะใช้พวก แคมล็อกนะครับ ล็อกไว้นะครับ บีบไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเจียแต่งอีกทีนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่า ทองเหลืองนี้ได้มาจากไหนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับ ไอตัวนี้ ถ้าใครเล่นปืนอัดลม จะรู้จักนะครับ เป็นลำทองเหลืองนะครับ ลำที่ว่าไส้ในทองเหลืองปืนอัดลมเก่านะผมไปได้มานะครับ ขอเข้ามานะครับ พวกลำอินโดนะครับ หรือไม่ท่านไปหาซื้อใน Lazada ก็มีนะครับ เป็นลำแบบนี้แล้วก็ไม่มีเกลียวนะเป็นลำ รูในประมาณ6มิลนะครับ5-6 มิล ไม่แน่ใจว่าลำเครื่องฉีดเครื่องพ่นยาฆ่าหญ้าไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็น ลวดเชื่อมทองเหลืองนะครับ ลวดเชื่อมทองเหลืองที่ใช้กับแก๊สกระป๋องนะครับ ผมสั่งมาไว้เชื่อมทองเหลืองนะครับ ก็มาเป็นสลักได้พอดีนะครับ ความโตของมันก็ประมาณ2มิลครับตัวนี้โตประมาณ8มิลครับ รูในประมาณ5มิลครับ 5.5 ก็มาทำเป็นสลักได้ครับหากใครไม่มีก็ใช้ตะปูก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะเป็นสนิมนะครับนานไป ถ้าทองเหลืองมันจะไม่เป็นสนิมนะครับจะเกิดความสวยงาม เดี๋ยวเราจะไปเจียแต่งอีกทีนะครับ ใช้เครื่องกระดาษทรายติดลูกหนูแต่งให้สวยงามตามใจชอบเลยนะครับ ฝักมีดนะครับจะสวยไม่สวยมันอยู่ที่ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยขั้นตอนการขัดนะพอแต่งเราแต่งได้แบบนี้แล้วนะ เราก็จะขัดกระดาษทรายละเอียดนะไล่เบอร์มานิดเดียวนะเพราะว่าชิ้นงานเราไม่เยอะนะ ตัดมานิดเดียวผมไล่ตัวนี้เบอร์120นะครับแล้วก็180 240นะ แล้วนี่เป็นเบอร์0นะครับ เดี๋ยวผมจะขัด120ก่อน ขัดไล่เบอร์ไปนะครับ ขัดแล้วก็ลงน้ำมันนะ ท่านไหนอยากได้สวยก็ขัดเต็มที่เลยนะถ้ามีเบอร์ละเอียดกว่านี้ก็ได้นะครับ เบอร์300หรือว่าเท่าไหร่ก็ไล่ไปเรื่อยๆแล้วแต่ความพอใจนะ ยิ่งละเอียดความงานชิ้นงานเราก็ยิ่งละเอียดสวยงามนะ พยุงฝักไม้พยุงครับด้ามไม้ชิงชันครับ ปิดท้ายด้วย ไม้ประดู่นะไม้3ชนิดนะฝัก มีดเล่มนี้ครับ อันนี้ทำไว้ใช้เองนะครับ ไว้ติดตัวเข้าป่าครับ บางทีเราเข้าป่าไปหารากไม้หาอะไรนะครับ หาของป่า มีมีดติดตัวไปมันก็จะได้ตัดนู่นตัดนี่นะครับ อย่างน้อยก็ใช้ป้องกันตัวได้นะครับ กันสัตว์มีพิษสัตว์อะไรนะครับ มีดสำคัญที่สุดนะครับ เวลาเข้าป่าลืมอะไรก็ได้อย่าลืมมีดนะครับ สามารถสร้างอาวุธก็ได้นะครับ สร้างกับดักล่าสัตว์ได้นะครับ สามารถก่อกองไฟได้นะครับ มีดนะครับ แต่ถ้าท่านมีไฟแช็ก ท่านไม่สามารถทำอย่างอื่นได้นะครับ ท่านมีปืนท่านก็ ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ แต่มีดทำได้หมดนะสารพัดประโยชน์นะ ถ้าให้เลือกนะระหว่าง3อย่างนะปืนมีดไฟแช็กนะสำหรับผมแล้วผมเลือกมีดนะ เวลา สมมุติว่าไปติดอยู่ในป่าแบบนี้นะครับ ก็จะไล่เบอร์ครับขัดไปเรื่อยเดี๋ยวเราจะไล่เบอร์ เอาขัดให้พอใจกันแล้วค่อยเปลี่ยนไปเบอร์ละเอียดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นๆผมขัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นการลงน้ำมันนะ มันสามารถลงได้หลายอย่างครับน้ำมันแล้วแต่ท่านนะอาจจะใช้ ชแลกซื้อมาจากร้านวัสดุก่อสร้างก็ได้เป็นกระป๋องพ่นก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่มี แบบนี้ของผมก็จะเป็นน้ำมันอันนี้คล้ายๆเป็นน้ำมันรักษา เนื้อไม้นะครับ ไม่ได้เคลือบเงาเคลือบน้ำมันนะครับ อาจจะลงยูรีเทนหรือลงแลกเกอร์อะไรแล้วแต่ท่านนะครับ ของผมก็เดี๋ยวผมจะลงเป็นน้ำมันตัวนี้นะครับ สั่งมานะครับจาก Lazada นะครับทุกท่านครับไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับ แต่ ก็รู้สึกว่าใช้ดีครับ ยี่ห้อนี้มีหลายยี่ห้อแล้วแต่ท่านเลือกใช้เลยครับ เดี๋ยวจะลงด้ามอีกนิดก่อนครับ ด้ามก็เป็นด้ามไม้ <coughs> ชิงชันครับ หรือที่บางคนเขาเรียกไม้เกล็ดหรือเปล่านะครับน่าจะใช่นะครับ ไม้ชิงชันครับ สวยงามครับด้าม ต่อไปฝักนะครับ ฝักก็เป็นไม้พยุงครับ พอลงน้ำมันแล้วลายไม้มันจะขึ้นครับ จะเห็นความงามของลายไม้นะครับ แต่มันจะไม่เงานะครับ ตัวนี้น้ำมันตัวนี้จะไม่เงานะครับ จะออกแบบ
จะออกสีด้านๆนะครับ รักษาเนื้อไม้ไว้เฉยๆนะครับ
ขัดจนกว่าจะไม่เห็นขนแมวนะครับทุกท่าน ไล่กระดาษทรายจนกว่าจะไม่มีรอยขนแมวนะครับ รอยกระดาษทรายเบอร์หยาบ มันจะทิ้งรอยไว้นะครับ เราก็ขัดไล่ไปเลยนะ อีกอันหนึ่งเสร็จไปแล้วนะครับ เอาให้น้องชายไปใช้แล้ว อันนี้เป็นของผมเองนะครับ อีกอันหนึ่งจะเจาะสองฝั่งนะครับ อันนี้จะเจาะฝั่งเดียว เพราะว่าแผ่นไม้มันหนาไม่เท่ากันครับ มันมีทำได้หมดครับสองฝั่งก็ได้ฝั่งเดียวก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบ สลักถ้าเป็นใช้เหล็ก ก็จะเกิดสนิมนะ ถ้าใช้ไม้ก็ได้นะครับ บางคนก็ใช้ไม้ตอกครับ แต่ของผมใช้ทองเหลืองนะครับ มันจะเกิดความสวยงามแล้วก็ไม่เป็นสนิมครับ นี่ครับ มีดเดินป่าครับ ไว้ใช้เองครับ ตัดนู่นตัดนี่ทำกับข้าวครับ ตัดไม้ผ่าฟืนครับ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์กับท่านนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปหน้านะครับ ผมมีอะไรดีๆ ผมจะมานำเสนอท่านอีกนะครับ ก็ขอบคุณนะสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ